เรามาอยู่กับ RG Strike Freedom Gundam ครับ วันนี้ก็จะมาต่อเจ้านี่กันนะครับ ก็จะมาดูว่า detail ต่างๆของเจ้า RG Strike Freedom Gundam ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจขนาดไหนนะ ช่องเรานี่จะเป็นช่อง Freedom Gundam ไปอยู่แล้วเนาะเพราะว่า AR อะไรก็จะมีแต่ Freedom นะ RG ก่อนหน้านั้นก็ Freedom High Grade ก่อนหน้านั้นก็ Rising Freedom ตัวนี้คือผมดองไว้นานมากนะก็ไม่ได้ต่อเลยหลายคนก็คงรู้กิตติศัพท์ของเจ้าหุ่นตระกูล Seed นะในรุ่น RG นะว่ามันไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะแต่ถ้า detail ต่างๆมันสวยเว้ยก็ต้องต่อแหละ อันนี้นะก็เป็นแบบว่า art ข้างกล่องนะ ซึ่งมันให้โครงทองเหลืองมาด้วย <laughs> ทองที่ไม่ใช่ทองอะ่ะ แต่ว่ามันก็จะมีทองที่เป็นทองประกายอยู่นะ แต่ว่าก็ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ส่วนอันนี้เป็น พวก action ต่างๆเนาะก็เท่ดีนะครับอ่ะเนี่ยยังไม่เคยแกะอะไรเลย เปิดมาเนี่ยครับ ก็จะเจอสีทองที่เป็นว่าทองโคมนะครับ ถ้ามันได้ทองอย่างนี้ทั้งตัว แม่งจะสวยเว้ย แต่มันน่าจะทองเฉพาะปีกมันนะเนาะ เนี่ยเห็นปะเห็นทองข้างในไหม ก็โอเคมั้ง อันนี้สีน้ำเงิน นี่ อันนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ แต่สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์นะฮะ คู่มือนะครับผมคู่มือโฟกัสสิเพื่อน และนี่ครับก็คือ Real Grade Strike Freedom Gundam นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกมาค่อนข้างสวยนะคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ไม่ใช่เป็นการรีวิวขนาดนั้นนะ จะเป็นการบอกความรู้สึกของผมนะครับว่ารู้สึกยังไงเวลาต่อประกอบแล้วรู้สึกเหนื่อยตรงไหนไหมยากตรงไหนไหมเนาะตัวนี้ประกอบไม่ยาก จุดที่ผมชอบที่สุดของตัวนี้นั่นก็คือปีกครับปีกของเจ้า Strike Freedom Gundam ตัวนี้เนี่ยให้โคพิเศษมาก็คือสีทองซึ่งเขาชุบมาให้แล้วสะท้อนแสงสวยงามมากให้มาแค่ปีกนะ ส่วนโครงในอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นสีทองแบบว่าเงาวับขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นสีทองที่เรารู้จักกัน โดยองค์ประกอบโดยรวมของ Strike Freedom เนี่ยพอประกอบออกมาแล้วเนี่ยปุ๊บมันสวยเว้ยและอีกอย่างหนึ่งสติกเกอร์ที่ให้มาก็ค่อนข้างให้เยอะนะ ตามสไตล์ Real Grade อยู่แล้วสำหรับเจ้า Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะฮะของที่ให้มาด้วยเนี่ยดาบ saber ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีปืนมาให้2กระบอก shield นะครับผมเป็น shield ใส ที่เราพูดไปเนี่ยก็แทบจะมีแต่ข้อดีข้อดีข้อดีใช่ไหมฮะ ข้อเสียตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรนะ มันไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อีกแล้วครับ ซึ่งก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ออกมาก่อนหน้าอย่าง Strike อย่าง Freedom อย่างอะไรพวกนี้ฮะ เนื่องจากกรณีเดิมครับ ปีกมันหัก เอ้ย ปีกมันหนัก <laughs> หักเลยอะปีกมันหนัก มันพร้อมที่จะเอนตลอดเวลาครับ ซึ่งมันไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสีย ก็ต้องไปหา action base มาพยุงหรือว่าจัดท่าจัดทางนะ สีองค์ประกอบต่างๆนะฮะที่ให้มาจากตัวหน้ากล่องอ่ะ มันแทบจะเป็นแบบว่าสีทองค่อนข้างเยอะใช่ไหม แต่ว่าที่ได้มาจริงๆอ่ะมีแค่ปีกเท่านั้นเว้ย แค่ปีกที่เป็นสีทอง ส่วนที่เหลือจะเป็นสีทองตุ่น แล้วก็เข้าใจได้แหละว่าบันไดอะเนาะมันก็คงให้ได้มากสุดก็เท่านั้นแหละ Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับ บอกตามตรงว่าตามเสียงล่ำลือนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะง่อย คือผมพยายามที่จะจัดท่าจัดทางอะไรต่างๆนานา แต่ก็มันดูแข็งแรงเนาะมันดูคงทนนะแต่ว่าทำอะไรยากลำบากไปหมดเว้ยสำหรับเจ้าตัวเนี้ย ซึ่งผมมองว่าเจ้าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ การจับขยับอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนตามไปหมดเลยเนาะ การจัดท่าจัดทางอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โดยรวมแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่า คุ้มจุดขยับผมมองว่าไม่ค่อยดี แต่ detail ผมชอบ เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับผมฝากย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนะ เรามีทำหลายๆตัวเลยนะช่องเราเนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเกมการ์ตูนของเล่นต่างๆนานานะครับ ก็วนเวียนกันไปใครที่อยากจะพูดถึงเกมอะไรของเล่นชิ้นไหน หรือว่ากันพาตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ